อืม
แต่ก็สอนเป็นลายเส้น แต่เขาก็วาดเหมือนนั่นแหละค่ะวาดแบบ มีโครงคิ้วแล้วก็เป็น เหมือนเอเลี่ยนนะคะมันไม่เป็นธรรมชาติ
โอ้
เตยก็มีความรู้สึกว่าเอ้ยมันไม่ใช่
อืม
อาจารย์ให้ส่งงานคือเรียน3 วันแล้วก็ให้ทำคนจริงวันสุดท้าย
อืม
จริงๆแล้วเตยก็ยังกลัวไม่กล้าลงแต่อาจารย์ก็มาช่วยทีหลังว่าให้
อืม
ทำไม่เสร็จอะค่ะแต่เตยกลัวเพราะว่าหนึ่งเข็มเลือดอะไรเงี้ย3 วันยังทำใจไม่ได้เสร็จแล้วแต่วันนั้นก็รับใบประกาศมาเลย
อืม อืม อืม
<laughs> แต่ว่า ก็มาคิด
ความภูมิใจมีไหม
ไม่มีค่ะแล้วก็เตยก็บอกตรงเลยว่าเตยไม่กล้าทำให้ใครเพราะว่า
อืม
สงสารเขาอะเนาะพอเห็นเพื่อนคนที่มีร้านเขาทำอย่างไปเรียนกับอาจารย์แล้วก็กลับไปทำที่ร้าน อุ้ยลงทุนเท่านี้เท่านี้นะแล้วก็
อืม
มีลูกค้ามาทำเยอะมากก็ทำแบบนั้นแหละค่ะคนมีคิ้วไม่มีคิ้วมันก็เหมือนเอเลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยเต็มไปหมดเลยค่ะอยู่ทางใต้อะพอเตยดูรูปที่เขาส่งเข้ามาเตยก็คือมันฝืนความรู้สึกตัวเองว่าเอ้ย
อืม อืม อืม
ทำแบบนี้เราไม่ทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็ไปถามพี่เขาที่ คนที่สักตัวจริงๆอ่ะสักลายกับตัวก็ถามพี่เขาพี่มันใช่เหรอคิ้วที่
อืม อืม
สามมิติลายเส้นอย่างนี้มันใช่เหรอพี่เตยว่ามันไม่ใช่นะ
อืม
พี่เขาเป็นคนเป็นช่างค่ะอาจารย์
อืมอืมค่ะ
แกก็แนะนำว่าเตยจริงๆมันต้องออกธรรมชาตินะมันไม่ใช่แบบนี้หรอกแกบอกอย่างนี้เตยก็เลย
อืม อืม
ก็ถามหมดแหละทั้งเรื่องอุปกรณ์อะไรทุกสิ่งทุกอย่าง
อืม
คือแกก็จะบอกว่าเขาก็ทำเป็นธุรกิจอะเนาะแค่นี้เตยก็
อืม
เก็บไว้ในใจแล้วหยุดแต่ว่าเตยก็หัดสักหนังอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมอืม
พอเตยจริงๆเตยอาชีพก็คือทำนวด
อืม
รับนวด
ค่ะ
ค่ะแล้วเตยก็ว่างเตยก็หัดนี้พอเตยก็สนใจทาง
อืม
ใช่จำเป็นเพราะว่าถึงเราไม่ได้สักให้ลูกค้าเราต้องสักหนังฝึกมือทุกวันด้วยนะ
นี้เหมือนกัน
ใช่
ค่ะเตยก็สักอย่างนี้
เพราะว่าทำให้มือเรานิ่ม
เหมือนที่อาจารย์สอนไหมคือคุณต้องฝึกหนังคุณอย่าคิดว่าแฟดหนังไม่มีประโยชน์นะ
อ่า ไม่ใช่ว่า ไม่ไปเรียนอย่างเดียวไม่ได้
สำคัญมากถ้าคุณพลาดในหนังคุณแก้ไขได้คุณพลาดคนแก้ไขไม่ได้
แต่ฝึกหนังก็ฝึกยาก
แล้วคุณจะเครียดมากค่ะ
มันฝึกยาก
จะเครียด
แต่ได้ความ
เนาะ
แต่ว่า ก็มีดู YouTube เนี่ยค่ะก็ว่าเจอ
ค่ะ
อืม
อาจารย์
อืม
แต่ก็รู้สึกว่าอาจารย์เขาตรงดี อะไรอย่างเงี้ยคือเห็นอาจารย์พูดก็รู้สึกชอบรู้ไหมว่าเตยไม่มีตังค์นะ แต่ว่า
<laughs>
เตยไปนู่นไปนวดถึงอินเดียนู่นเก็บตังค์มา4 เดือนนะกลับมาแล้วก็มาเรียนกับอาจารย์
อืมอืม อืม
ทีแรกมาก็บอกตรงว่าเตยก็พูดไม่ค่อยเก่งอะนะเตยก็ยืน
อืม
<laughs> แต่วันนี้ก็โอเคเราต้องพูดจากข้างใน
ไม่เป็นลูกศิษย์อาจารย์น้องแก้วพูดเก่งหมดแหละเดี๋ยวพูดเป็นเองอ่ะไม่เป็นก็เป็น
ค่ะ
จริงๆครูเหมือนกันต้องพูดเป็นอืม
ก็นั่นแหละก็มาเรียนก็รู้สึกว่าอาจารย์บอกทุกอย่างอย่างที่เราไม่รู้เบสิกเกี่ยวกับเรื่องเคมีเรื่องอะไรทุกสิ่งทุกอย่างอาจารย์ให้หมดค่ะไม่เหมือนโรงเรียน ที่เราเคยเรียนมาซึ่ง3 วันเป็นสอนแค่ว่า วาดโครงคิ้ววาดไอ้โครงอะไรเนี่ยค่ะ
อืม
คือมันไม่ใช่แต่ก็รู้สึกว่าต้องเพิ่ม
เป็นเหมือนกันไหมของคุณนะ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
น่าจะที่เดียวกันหรือเปล่าไม่ค่ะ
จำไม่คนละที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 ่
ไม่ใช่ อ๋อไม่ใช่ค่ะ
คนละที่คนละที่อาจารย์เคยสัมภาษณ์มาแล้ว
จริงๆแต่ก็ไม่อยากเอ่ยนะคะเพราะว่าค่ะ
ไม่ให้เอ่ยไม่เอ่ยเพราะว่าบางทีอาจารย์เอาออก YouTube นะเพราะว่าอาจารย์ทำเป็นกระทรวงกระทรวงเขาให้ออก
ค่ะ
YouTube เขาให้บอกให้นักเรียนนะออกสื่อว่าเรียนที่ไหนมาไม่รู้เรื่อง แต่ต้องมีหลักฐานการเรียนจริงๆแต่เราไม่เอาออกสื่อ เพื่อเราไม่ได้ใส่ร้ายใคร
ค่ะ ก็นั่นแหละค่ะ
เอาความจริงมาเผย คือกระทรวงต้องการแบบนี้บอกเลยว่าต้องการแบบนี้แหละ เพราะว่าเราไม่ได้ไปคือการฟ้องร้องฟ้องไม่ได้ เพราะว่าเราไม่ได้ออกชื่อคุณ ฟ้องไม่ได้แล้วถามมีจริงไหมมีจริง
มีค่ะ
เรามีหลักฐานเท่านั้นคือทำอะไรเราไม่ได้เขาต้องนิ่งด้วยซ้ำเขาเพราะเขากลัวว่า เออเขาจะรู้ว่าฉันนะอะไรต้องนิ่งๆด้วยซ้ำ
ก็จริงๆสำหรับเตยเตยไม่รู้เลยเตยไปเรียนกับเขาเตยก็ถือว่าเป็นอาจารย์คนหนึ่งที่เปิดความรู้ให้กับเตยแต่ก็ อาจจะได้มาไม่เยอะแล้วก็เรียนเราไม่มีวันจบค่ะ
ถ้าไม่มีเขาก็ไม่เจออาจารย์อ่ะ
ใช่ค่ะถ้าไม่มีเขาเตยก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลยเตยก็ไม่ใฝ่หาที่จะทำอะไรให้มันดีขึ้นกว่านี้นะคะ
จริงนะ อืม อืม ต้องขอบคุณ
ก็ ใช่ต้องขอบคุณค่ะแล้วก็เขาก็เป็นอาจารย์
ต้องขอบคุณเขานะเพราะว่า คุณจะรู้ว่าไอ้ตรงนั้นคือมันไม่ได้เพราะอะไร คุณถึงมาออกสื่ออย่างเงี้ยถามว่าได้บุญไม่ได้บุญนะนักเรียนที่เราเรียนเนี่ยอย่างนั้นเขาไม่รู้ว่าใครหรอกแต่เขาก็ยังคิดอยู่ว่าเออ ถ้ามันเรียนพลาดมาแล้วปุ๊บมันหมดมันเป็นก้อนนะคุณ คำว่าก้อนหนึ่งเหมือนเตยบอกไปนวดที่เรียนตั้ง4 เดือนนะ รู้ไหมว่าช่างหาเงินมาเรียนน่ะโหไม่ได้หาง่ายแต่ถึงพูดเมื่อกี้ไงไม่ได้หาง่ายเงินมาเรียนเนี่ย แต่คนที่สอนบางทีเขาเอาง่ายมาก
200,000
มันมีครูประเภทหนึ่งที่เขาจะเอาแต่การตลาดนะแต่เขาไม่ได้คิดว่าคุณจะต้องเป็นงานไหม
เดือนที่แล้ว
ค่ะ
ไม่คิดว่าคิ้วคนพังมันแก้ยากนะเขาบอกให้คุณทำเลยนี่เห็นไหมเตยบอกลุยเลยคุณเตยลุยเลย3 วันเป็นนะมันอัจฉริยะแล้ว อาจารย์4 ปีจะรู้เรื่อง
วาดคิ้วยังไม่สวยเลยค่ะวาดคิ้วยังไม่สวยเลยแล้วก็ความมั่นใจของนักเรียนที่จะจับเข็มแล้วไปจิ้มคนอื่นจนเลือดกระเด็นนี่มันมือหนักมือเบาเรากะไม่ได้เลยค่ะแล้ว3
จริง
วันเตยทำไม่ได้เตยกลัว
อ่ะทีนี้พอมานี่มาเรียนที่นี่ต่างกันยังไง
ก
เรียน็ที่อาจารย์นกแก้วเนี่ย
ต่างนะคะอาจารย์จะสอนเกี่ยวกับ หลายเรื่องค่ะเป็นเบสิกเนาะตั้งแต่เรื่อง
ทรงคิ้ว
ค่ะใช่ทรงคิ้วแล้วก็ รูปหน้าคนต้องยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
อ่ะดูทรงคิ้วของคุณเตยสิ อ่ะโชว์เพื่อนหน่อยเร็ว
นะคะ
เห็นปะ ทรงคิ้วโอเคปะมันก็จะเป็นทรงคิ้วอ่ะถามที่เก่าเป็นอย่างนี้ไหม
ก็คล้ายๆกันอาจารย์ก็จะให้
มีกี่ทรงคะ
แต่ของอาจารย์ เรียนอย่างเดียวค่ะสามมิติลายเส้นก็จะอาจารย์ก็จะให้วาดโครงคิ้ว
อ๋อ แค่โครงเดียว
ค่ะอย่างเดียว
เบสิกคือเกาหลีจบ
ค่ะอย่างเดียว
ของเรามี4ทรงใช้ในคนทั่วโลกนะทรงแรกคือทรงปีกนกแบบเนี้ยก็ใช้คนหน้าประเภทเหมือนจะสั้น สั้นแต่ว่าเป็นรูปหัวใจเป็นรูปเพชรอะไรอย่างเงี้ยจะเชิด จะตรงจะโค้งมันอยู่ที่ว่าชอบแบบไหนลองออกแบบดู
เปิด หางใหญ่
ส่วนที่ 2ก็คือทรงดาบ คือทรงของขวางหรือทรงเกาหลีนั่นเองอันนี้จะอยู่ที่สิบหมดแล้วนะ ทรงที่สามก็คือปีกนกดาบก็คือสองทรงที่บวกกันเป็นเขาทรงนั้นคือใช้กับใครก็ได้
มัน
ทรงนั้นอะคือฮิตสุดแล้วทรงสุดท้ายนี่คือฝรั่ง
คือ จริงๆจะต้องให้มันแหลมใช่ไหมแต่ทีนี้ว่า
อันนั้นคือเราสักได้ทั่วโลกไหมทีเนี้ย
เราสักอีก
ครบหมดแล้ว
ปุ๊บเราจะ
ไทยจีนฝรั่งมังค่าสักได้หมด
ไปไม่ได้ สวยนะ
นี่สี่ทรงคุณเอาให้รอดเถอะชีวิตเนี้ย
อัน
ได้ทั้งสี่ทรงเลยอาจารย์จะฝึกคุณจนสี่ทรงจนผ่านส่งมาให้อาจารย์อาจารย์ส่งกระทรวงอีกทีหนึ่งอัดวิดีโอด้วย มันถึงไม่ได้ได้ง่ายนะใบโอกาสจากกระทรวงไม่ได้ง่ายนะ จะบอกให้ไม่ใช่อยู่ดีแบบจบ3 วันให้ประกาศเลยไม่ใช่แต่ที่นี่เอาของสถาบันอาจารย์มาให้เลยคุณจบนะแต่ถ้าเป็นกระทรวงคุณต้องส่งอะไรเขาเยอะมาก เขาต้องการให้คุณเป็นช่างจริงๆอ่ะ เขาไม่ให้คุณแค่ละเมอมาเรียนแล้วก็ไป เพราะฉะนั้นคิ้วจะพังเหมือนเขาโดนมาแล้วไง กระทรวงสาธารณสุขโดนเองเลย โดนเองคิ้วพังเองเลยเป็นไงหมองูเจองูเองอย่างเงี้ยเขาก็รู้สึกว่าเขาก็แบบโอเสียฟอร์มเหมือนกันนะบอกแต่ก็โหไม่น่าเชื่อว่ามันจะร้ายแรงกับชีวิตเขาขนาดนั้น2 ปีผ่านไปคิ้วเขายังไม่ดีขึ้นเลย จนเจออาจารย์จนจบ เดี๋ยวอาจารย์จะเปิดไลน์ให้ดูมีหลักฐานค่ะ นะจะไม่เอาออกสื่อจะไม่โพสต์ลงเพราะว่าเขาเป็นผู้คนมีหน้ามีตาหน่อยนะคะแต่จะให้ดูไลน์ว่าคุยกันแล้วมีหน้าตาแกจริงๆว่าเป็นหน้าตายังไงนะคะแต่ห้ามถ่ายรูปนะคะให้ดูกันมาเพราะว่าเขาขอไว้เนาะคน